สวัสดีครับ ผมน็อค Channel ครับ นานๆได้มาเฮ็ดคลิปเทื่อนึงก็คือตอนนี้ครับ งานสวนผมหลายครับช่วงนี้ก็เลยบ่ได้ขยันเฮ็ดคลิปปานใดครับ เพราะว่าต้องส่งลูกเขาเรียนมหาลัยก็ได้ใช้จ่ายเงินหลายนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังเหลือเงินเก็บอยู่ที่สวิต อยู่บ่หลายครับ ซึ่งบวกกับนะครับช่วงนี้กรมอุตุก็ประกาศว่านี่คือหน้าฝนครับ นี่คือหน้าฝนแท้ๆก็เลยต้องมาทำสวนแหน่ แล้วก็หาอยู่หากินเพื่อเลี้ยงเลี้ยงชีพอันใดประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะครับ ผมเลยต้องไปทอดแหนะครับ ทอดแหแล้วก็ หาปลา เพื่อที่ได้เอามาเฮ็ดกับข้าวนะครับ ผมว่าผมสิเฮ็ดไอ้ประมาณว่าเฮ็ด ต้มยำหม้อไฟ บางส่วนนะครับ ผมก็แบ่งไปทอด โอ้ ลืมบอก วิธีทอดปลาบ่ให้บ่ให้อมน้ำมันก็คือ คือตัดหัวปลาออกนะครับ แล้วปลาสิบ่อมน้ำมัน ส่วนที่เหลือผมก็นำปลาไปตากแห้งครับ แต่ว่าปลาที่ตากแห้งแล้ว ตกตอนเย็นมาเฮ็ดจั่งใดกลายเป็นแมวครับในการทอดแหของผมนะครับ ผมก็ได้ใส่ซัวขึ้นมาครับ นั่นก็คือ แมงดา ติดแหขึ้นมานำ ถ้าช่วงใดนะครับ ที่ผมบ่ได้ หาอยู่หากินบ่ได้ไปหาปลาผมก็ สิกินอิหยังง่ายๆ คือยุงเวียกยังสวนมันนี่ต้องถางหญ้านี่ ผมก็สั่ง ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าครับ บางเทื่อก็กินไอติมก็ให้ให้เขาใส่ถั่วให้เยอะๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อืมแล้วก็ ไอ้พวกผลไม้ผมก็มีกินอยู่สองอย่างครับ มี มะยงชิดกับมะยงห่าง ผมก็เฮ็ดงานหนัก ผมก็พยายามบำรุงร่างกายคือกันครับ เพิ่นว่าซุปไก่สกัดนี่มันดี ผมก็เลยก็ไปหาซื้อมากินอยู่ ครับเว้าเว้ามานานแล้วก็ใกล้ค่ำแล้วล่ะ ผมก็ สิได้กลับบ้านครับ ผมก็เก็บภาพบรรยากาศ บรรยากาศยามเย็นนะครับ กับ ภาพตะวันตกดิน มาให้เบิ่ง ไปแล้วครับ <laughs> แชม